ทั้งสาขานี้ทั้งสามท่านที่คุณวอได้มีโอกาสไปดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่องกับ Destiny ของเรานะไม่ว่าจะเป็นที่เราอยู่ตรงนี้ Central Ladprao นะครับหรือว่าจะเป็นเซ็นทรัลพระราม3รวมไปถึงเซ็นทรัลพระราม2แล้วก็เซ็นทรัลปิ่นเกล้าซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วก็พรมนาดรามอินทราด้วยทั้งหมด7สาขาที่ท่านสามารถไปใช้บริการได้ แล้วก็วันนี้พิเศษมากๆอย่างที่บอกก็เหมือนจากศิลปินกิจกรรมต่างๆที่มีอยู่ในงาน เรายังมาพร้อมกับโปรโมชั่นที่ลดกันสูงสุดถึง 70%ด้วยกันสำหรับใครที่บอกว่าสนใจโปรแกรมตัวไหนว่าคุณหยิ่นคุณวอร์ใช้โปรแกรมตัวไหนอยู่สอบถามพี่ๆ consult ที่ใส่สูทสีน้ำเงินได้เลยนะครับแล้วก็ติดต่อสอบถามกันได้เลยเพราะว่าเรามีโปรโมชั่นลดกันสูงสุดถึง 70%ด้วยกัน และตอนนี้อย่าลืมนะครับ ตามที่เราตกลงกัน ทุกโพสต์ที่คุณโพสต์ทุก story ที่คุณลง ให้แฮชแท็กคำว่า ขอดังอีกนิดนึงได้ไหมให้แฮชแท็กคำว่า โอ้โห สุดยอดและน่ารักมากๆนะครับด้อมหมูยอของเรา อยากเจอหรือยังครับ อยากเจอไหมโอ้โห เสียงผมเบาทุกคนก็เบาด้วย อยากเจอไหมครับ อยากเจอคุณหยิ่นและคุณวอร์ครับ เอาอย่างนี้